กรณีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 ได้สร้างความเสียหายกับประเทศอย่างมาก คิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า 1.4 ล้านล้านบาท ซึ่งนับว่าเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ไม่สามารถบริหารจัดการน้ำได้ และสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในปีนี้ นายปลอดประสพ สุรัสวดี รองนายกรัฐมนตรี และประธานคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัย หรือกบอ.เผยว่าลักษณะภูมิประเทศของไทยทำให้ต้องต่อสู้กับปัญหาน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง
ประเทศไทยตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร นะครับ อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะก็มีฝนมากก็เป็นธรรมดา ข้อ 2 ประเทศไทยเป็นประเทศที่ มีอยู่เพียงไม่กี่ประเทศในโลกนี้ ที่ได้รับลมมรสุมถึง2ทาง ประเทศไทยจึงมีฝนตกนะเฉลี่ยประมาณ 2,300 มิล มาตั้งแต่ตั้งประเทศไทยหรือก่อนประเทศไทยเลยทำไป นะ นี่คือเหตุผลนะว่าทำไมเราต้องสู้กับน้ำท่วมเพราะยังไงน้ำก็ท่วม
ทั้งนี้จากแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งประกอบไปด้วย 7 แผนงาน และในลุ่มน้ำอื่นอีก 5 แผนงาน ได้มีเสียงคัดค้านจากประชาชนเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นนายปลอดประสพยังได้ย้ำมอบนโยบายแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 76 จังหวัด จัดทำประชาพิจารณ์โครงการเพื่อออกแบบและก่อสร้างระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน และระบบแก้ไขปัญหาจากอุทกภัยของประเทศไทย โดยต้องเร่งสร้างความเข้าใจให้ถูกต้องแก่ประชาชน และจะนำข้อมูลที่ได้จากข้อคิดเห็นของประชาชนไปประกอบการดำเนินโครงการด้วย ด้านนายสมิทธ์ ตุงคะสมิต อาจารย์ประจำวิทยาลัยนวัตกรรม มหาวิทยาลัยรังสิต เปิดตัวเครือข่ายสื่ออาสาภาคประชาชนเพื่อสิ่งแวดล้อมหรือ Green Move Thailand เพื่อเสนอข้อมูลและสร้างความเข้าใจกับประชาชน ให้สังคมตระหนักถึงข้อดีข้อเสียของโครงการขนาดใหญ่ ทั้งของภาครัฐและภาคเอกชน ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยเป้าหมายแรกจะมุ่งไปที่โครงการสร้างเขื่อนแม่วง
แล้วเราก็พบว่าประเด็นสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ยังต้องมี คนมาช่วยกันสื่อให้ประชาชนรับทราบมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยรวมตัวกันเพื่อที่จะสร้างสื่อทางเลือกให้ประชาชนได้เข้าถึงได้ง่ายๆ ก็เลยเป็นที่มาของ Green Move Thailand นะครับ
โดยในวันที่ 19 ตุลาคมนี้กลุ่ม Green Move Thailand จะเดินเท้าจากหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพ นำรายชื่อกว่า 100,000 รายไปยื่นให้นายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลและสหประชาชาติ โดยยืนยันว่าการเดินขบวนครั้งนี้เป็นการแสดงพลังบริสุทธิ์ของประชาชนที่คัดค้านการสร้างเขื่อนแม่วง ทีมข่าว Daily News TV รายงาน